วันนี้ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับทุกคน เหยื่อไส้เดือนครับเนี่ย รอชมผลงานนะครับผม ครับวันนี้ก็มาเก็บเบ็ดเหยื่อไส้เดือนนะครับทุกคน เหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือนวันนี้ มาดูครับว่าจะหมานไม่หมาน เมื่อวานนี้เหยื่อกุ้งปลาตะโกกินเยอะครับ มาดูเหยื่อไส้เดือนมั่งจะหมานไหมวันนี้ ก็วันนี้มาเก็บตอนสายนะครับลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ รอลุ้นนะครับจะหมานไม่หมาน มาแล้วครับตัวแรกของเราครับทุกคน เหยื่อไส้เดือนนะครับ โอ้ปลาน้ำเงินครับนี่ ปลาน้ำเงินปลาน้ำเงิน นี่แต้มแรกครับโอ้โหไส้เดือนเต็มปากเลย นี่ต้องตัดนะครับปลาน้ำเงินนี่ฟันคมนะทุกคน ปลาน้ำเงินปลาแดงนี่ถ้ากินนี่คือเป็นรอยเลยครับสาย ตัดเปลี่ยนเลยครับ โอ้โหนี่ก็กินทุกเหยื่อเหมือนกันครับนี่ เหยื่อกุ้งก็กินไส้เดือนก็กินนะครับลูกปลาเทโพ นี่ ปลาเทโพเล็กครับ หลายตัวแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าตัวนี้ปลาอะไร นี่เป็นปลาเพียวนะปลาเพียวกินก่อน นี่อร่อยแน่นอนปลานี้ ข้างล่างตัวครับ ปลาแดงหรือปลาน้ำเงินครับตัวนี้ ปลาอะไร โอ้ปลาน้ำเงินอีกแล้วครับ นี่ แต้มที่สองเราแล้วนะครับวันนี้ ปลาน้ำเงิน เอามีอีกตัวนึงครับนี่ ปลาอะไร โอ้นี่ก็น้ำเงินครับ สองตัวคู่เลย มีอีกไหมยังมีดึงนะครับข้างล่าง โอ้นี่ก็น่าจะใช่ครับทุกคน วันนี้เหยื่อไส้เดือนก็จะเน้นปลาน้ำเงินหน่อยนะครับ นี่ สามแต้มติดติด มีอีกไหมครับ โอ้ยังมีอยู่นะครับ นี่สี่ สี่ตัวแล้วเดี๋ยวมีอีกไหม ยังมีอีกอยู่ครับยังมียังมี ปลาอะไรครับ อยู่ไหน มาอีกตัวแล้วครับ ปลาอะไรครับตัวนี้ ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ได้ลุ้นครับทุกคน ปลาน้ำเงินหรือเปล่า หรือสังขวาส ก็ลงไส้เดือนก็เป็นทุ่นลอยนะครับ ทุ่นลอยจะเป็นพวกปลาน้ำเงินกินนะครับปลาแดง มันจะกินเป็นช่วงนะไม่ได้กินทั้งปีนะปลาน้ำเงินเนี่ย โอ้ยปลาแปบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าปลาแปบควายหรือเปล่านะครับเขาเรียกปลาแปบควายตัวใหญ่ๆ แต่ที่แน่ๆปลาแปบแน่นอนนะครับ โอ้หมายตัวแล้วครับ นี่ของเขาเลย ปลาน้ำเงินนี้ต้องตัดทุกตัวนะครับ วันนี้คมมากครับ ไปใช้ต่อแล้วก็ปลาอื่นกินก็ขาดครับ เจอปลาใหญ่ๆกินนะขาดแน่นอน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นี่คือปลาแดง โอ้น้ำเงินเจ้าเดิมครับ นี่ ไซส์เดียวกันเลย นี่ตัวนึงครับทุกคน ว่างนี่ตัวนึง นี่ ตัวผู้ไปแล้วตรงนี้ มีไหม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ช่วง เป็นบางช่วงครับที่จะกินนะครับปลาน้ำเงิน พอกินอยู่ประมาณสามสี่วันก็จะหายไปครับทุกคน นี่ครับตัวนี้สวยเลยครับทุกคน นี่ สวยงามเลยตัวนี้ ถ้าช่วงไหนไม่กินนี่ใส่ยังไงก็ไม่กินนะครับ นี่ดึงเหมือนปรากฏ โอ้ยตะเพียนทอง โอ้ยตะเพียนขาวครับทุกคน นี่ตะเพียนขาวนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาอะไร ใช่ไหม โอ้ยตัวเล็กครับ นี่โอ้โหลงคอ กินนี่กินกลืนเลยนะปลาน้ำเงินนี่ มาแล้วทุกคน โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ นี่ครับ โอ้ มาแล้วมาแล้วตัวสวยเรา ไซส์สวยแล้วทุกคนตัวนี้ นี่สวยงามเลย ประมาณครึ่งโล ไปแล้วครับ เงินไหมตัวนี้โอ้โหนะครับ เข้าเลย ตัวนึงแล้ว มาเรื่อยๆอยู่ครับยังมาเรื่อยๆอยู่ ลมก็เริ่มมาด้วยแล้วครับตอนนี้ <laughs> ได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นว่าจะกลับได้ไม่ได้ครับตอนนี้ ลมมา โอ้ปลาตองครับปลาตอง ตองรู้ว่าปลาฉลาดนี่แหละครับ ขยงปลาขยง นี่ พอด้วย อะไรครับตัวนี้ โอ้ตะเพียน นี่ ตะเพียนขาวครับตัวใหญ่เลยครับเนี่ย เพียนทองครับ สายนี่หงิกเลยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับเหยื่อไส้เดือนเรา เหยื่อไส้เดือนทุ่นลอยหมดแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานครับทุกคน ไปชมผลงานกันครับ ครับผลงานเหยื่อไส้เดือนทุ่นลอยแล้วครับทุกคน ปลาน้ำเงินนะครับเป็นปลาน้ำเงินเยอะ นี่ครับ ก็มีปลาแปบควายนะครับ ปลาตะเพียน ปลาตองหรือว่าปลาฉลาดนะครับก็หมานอยู่นะครับแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ยังถือว่ายังไม่กินจัดนะครับ ก็ยังได้ผลงานอยู่ครับนี่ เงินล้วนๆ